แน่นอนได้ตัวนี้โรค
สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสีไข่ค่ะ วันนี้กินข้าวเที่ยงกันนะคะ มีแต่ผู้สูงอายุ วันนี้วันเกิดนะสุขด้วยค่ะ หนูเล็กโบกมือบ๊ายบายยังปอ นี่จะลง YouTube ด้วยนะนี่
วันนี้วันเกิดน้องสมสุขนะคะ อายุ 59 ปี
เออ
แบบลูกทุ่งนะคะ
จ้า
เรากินแบบครอบครัวเพราะว่าช่วงโควิด พี่น้องก็ไม่ได้มารวมกันลูกหลาน
แล้วหน่อย
ต่างจังหวัดก็ไม่ได้
ยายสุข คุณยายสุข
เบาไรน้ำลายมันกระเด็น
เอาปะไว้ ดูจะเอาลง YouTube นะ
จริงมันเยอะกว่านี้ครอบครัวอบอุ่น
ตาสุข
เตรียมมาจุดแล้วกัน
จ้า
ว่าช่วงโควิดห้ามเรา มันจะ
เทียนบ่มี
เอาเทียนไม่มีก็ไม่ต้องเป่าก็ได้ เอา
เรา
จะได้ไม่ต้องเป่า จะได้ไม่เป่า เอาสองสามแม่ เอา เอา Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ไม่ต้องเป่า ไม่ต้องเป่า ไม่ต้องเป่าน้ำลาย ขอบคุณค่ะ
นะคะ
เอาไว้พรเนี่ยเอาเยซู
ขอให้คุณสมสุขนะจงมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็ให้คิดเงินได้เงินคิดทองก็
ถ้าได้ทาง
นะคะต้องอดทนมานะทำมาหากินถึงจะได้
คุณแม่วิดีโอมันจะยาวไป เดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้ขอบคุณค่ะปรบมือเอ้